สวัสดีค่ะแม่ก้อยเข้าครัววันนี้นะคะแม่ก้อยจะนำเสนอเมนูอาหารที่เรียบง่ายแต่อร่อยมากเลยนะคะนั่นก็คือคะน้าผัดเห็ดหอมค่ะคะน้าสดๆยอดอ้วนๆนะคะผัดกับเห็ดหอมหอมๆค่ะกินรับรองว่าอร่อยจนทุกคนต้องฟินแน่ๆเลยค่ะค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ แรกเดี๋ยวเราเอาเห็ดหอมมาล้างนะคะล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะให้เขาอ่อนเขานิ่มจริงๆแล้วถ้าเป็นดอกเล็กแบบนี้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า20นาทีก็จะเริ่มนิ่มแล้วค่ะแต่ว่าเราต้องนำไปล้างก่อนนะคะล้างน้ำออกสัก 2-3 รอบเพราะว่าในเห็ดหอมนะคะมันก็จะมีพวกเศษฝุ่นเศษผงต่างๆที่อยู่ข้างในเห็ดหอมนะคะเป็นจำนวนมากค่ะ ค่ะเดี๋ยวเอาไปล้างกันค่ะแล้วเดี๋ยวมาแช่น้ำนะคะ ก็ล้างแล้วนะคะประมาณ3รอบนะคะแบบที่ว่ามั่นใจได้เลยนะคะจากนั้นเราก็จะใส่น้ำเป็นน้ำดื่มนะคะลงไป1แก้วค่ะแช่ไว้เลยค่ะ แช่ให้ท่วมนะคะ แบบนี้นะคะ และเดี๋ยวประมาณสัก20นาทีก็จะเริ่มนิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันต่อไปนะคะ บีบน้ำออกนะคะจากนั้นก็จะหั่นเห็ดหอมให้มีขนาดพอคำค่ะจากนั้นเราก็จะปรุงรสชาตินะคะเตรียมที่จะทอดค่ะ ในวิธีการหมักเพื่อจะปรุงรสชาติเราก็จะใส่เป็นซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วเราใส่1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสเห็ดหอมอีกครึ่งช้อนนะคะครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้กินเจนะคะก็ใช้เป็นซอสหอยนางรมได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการเอาไปผัดนะคะ คะน้านะคะวิธีการเตรียมคะน้าก็คือเราเอามาล้างค่ะแล้วจากนั้นก็เอาไปล้างน้ำส้ม นะคะแล้วก็ล้างน้ำอีก1รอบนะคะ แล้วเราก็ทำการหั่นนะคะตามใจชอบเลยว่าเราจะชอบสั้นชอบยาวชอบแบบไหนนะคะในลักษณะนี้จากนั้นเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติให้กับคะน้าในขั้นตอนนี้เลยค่ะ รสชาติที่คะน้านะคะก็จะมี ซอสเห็ดหอมอีกครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แบบนี้ผงฟ้าไทยสีเหลืองนะคะเป็นสูตรเห็ดหอมสูตรเจนั่นเองนะคะใส่ไปอีก ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ สูตรนี้ดีนะคะ ไม่มีผงชูรสนะคะ ใส่ซีอิ๊วอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็กะเอาตามความเหมาะสมนะคะ เราจะตัดเค็มด้วยน้ำตาลค่ะ ประมาณ ครึ่งช้อนชาค่ะ เหมือนกัน หรือจะใช้วิธีการใช้มือหยิบแบบนี้นะคะ 1 หยิบก็คือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นสุดท้ายเราก็จะใส่เป็นพริกแดงลงไปนะคะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบค่ะ อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาเห็ดหอมนะคะ ไปคั่วให้ หรือว่าไปผัดให้มันหอมก่อนค่ะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้เขาหอมนะคะ เพราะว่าเห็ดหอมเนี่ย ถ้าเราไปผัดจะได้กลิ่นของเห็ดหอมที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็ทำอาหารอร่อยขึ้นด้วยค่ะ ผัดจนรู้สึกว่ามีกลิ่นหอมแล้วก็มีสีเหลืองทองนะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆ หรือว่าสีเหลืองก็ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำอาหารกันต่อค่ะ ก็มีกลิ่นหอมแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ผักคะน้าของเราลงไปค่ะ คะน้าที่เราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะกลับคะน้านะคะ สักนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการปิดฝาค่ะ เพื่ออบให้กับคะน้าสุก 100% นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนึงค่ะ ค่ะ พอประมาณสัก 3 นาที 4 นาที ก็จะเริ่มมีสีเขียวที่อ่อนลงนะคะ เพราะว่าผักเริ่มจะสุกแล้ว แล้วก็บริเวณน้ำนะคะ น้ำซุปก็จะหายไป ให้เราเติมน้ำเป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำซุปได้ค่ะ บางคนชอบกรอบๆก็ลักษณะขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ หรือว่าจะเอาไว้อีกสัก 1-2 นาทีให้คะน้าเขานิ่มค่ะ ก็จะกินอร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก้อยชอบแบบนิ่มๆนะคะ เดี๋ยวจะปิดฝา อบไว้สัก 1-2 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ จากนั้นจัดตกแต่งจานอีกนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถตกแต่งด้วยพริกนะคะ เพื่อเป็นสีสัน ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ผัดคะน้าเห็ดหอมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะก้อยก็พามาดูแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะคนกินเจก็กินได้คนไม่กินเจก็กินดีนะคะถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก่อนจบคลิปก้อยขอปิดคลิปด้วยคลิปของลูกชายนะคะน้องเกงกีค่ะ
本当になくなっちゃった。
はい、ありがとう。
うん。ない、ない、なくなった。
僕はกินเลย
はい、いいよ。
こっちもある。
食べてて。うん。
これもこれだけ汚いから捨ててくれる？これだけ汚いから。กินเลย
うん。いただきます。
はいよ。